ก็เกิดเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาอีกครั้งแล้วล่ะครับ หลังมีข้อมูลระบุออกมาว่าคนไทยเราเนี่ยยืนหนึ่งในการลงเงินไปกับเกมมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไอ้ข้อมูลนี้เนี่ยมันก็ได้เป็นที่จับตามองสำหรับชาวเกมเมอร์ไทยและต่างประเทศไม่น้อยเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเองนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าทาง Niko Partner หรือก็คือบริษัทด้านการวิเคราะห์และวิจัยตลาดเกม ได้ออกมาเปิดเผยกราฟแสดงอัตราส่วนของรายจ่ายด้านวิดีโอเกมที่มีต่อรายได้เฉลี่ยของผู้คน ภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตรงจุดนี้จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยเฉพาะแบบรายคนนั่นเอง ฟังดูเผินๆอาจจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ที่น่าสนใจก็คือข้อมูลพวกนี้ดันมีเกมเมอร์ไทยเข้ามามีเอี่ยวด้วยนั่นน่ะสิ แล้วมันก็น่าสนใจมากซะด้วย เพราะถ้าหากเทียบกับประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกมเมอร์ชาวไทยถือเป็นกลุ่มที่มีอัตราส่วนในการเอารายได้ไปใช้จ่ายกับการเล่นเกมสูงที่สุด รองลงมาก็คือฟิลิปปินส์ เรียกได้ว่าพี่ไทยเราเนี่ยยืนหนึ่งกันเลยทีเดียว ถ้าดูจากรูปทุกคนก็จะเห็นสถิติเป็นเส้นกราฟสองเส้นที่ตัดกัน เส้นหนึ่งก็คือค่าเฉลี่ยรายได้โดยรวมของประเทศ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คืออัตราการใช้จ่ายไปกับเกมเมื่อเทียบกับรายได้ ซึ่งของพี่ไทยเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าในเส้นของค่าเฉลี่ยรายได้ของเราดันอยู่ต่ำกว่าระดับมาตรฐาน แต่พอไปเทียบกับสถิติอีกเส้นที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเมื่อเทียบกับรายได้ ก็จะพบว่าของพี่ไทยเราดันเอาอยู่ในจุดสูงสุดของกราฟไปซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าต่างกันแบบสุดขั้ว ยิ่งไปเทียบกับประเทศสิงคโปร์ที่กราฟรายได้สูงปรี๊ดแต่อัตราการใช้จ่ายกับวิดีโอเกมต่ำที่สุดซะอย่างนั้น และเมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่ไม่ใช่ฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันเลยล่ะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจไหมก็บอกได้คำเดียวว่าแม่งโคตรจะน่าสนใจกันเลย เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเกมเมอร์ชาวไทยเราเนี่ยเติบโตกันโหดขนาดไหน นี่ยังไม่นับไปถึงเกมใน Steam นะครับ แค่เกมทั่วไปอย่าง Ragnarok ที่เปิดเปิดปิดๆอยู่ไม่รู้ตั้งกี่ภาค บางคนก็เติมกันหนักเป็นล้าน เติมกันโหดมาก ไม่รู้ไปโกรธใครมา เติมขนาดนี้พี่เขาซื้อหุ้นของบริษัทเกมไปแล้วมั้ง แถมเกม Steam ช่วงนี้แต่ละเกมที่เป็นกระแสก็ราคาแรงซะด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกมเบียวประชาธิปไตยอย่าง Helldivers หรือไม่ก็เกม อาร์ พี จี ตำนานที่กำลังเข้ามาใหม่อย่าง Dragon Dogma สอง แต่ละเกมก็ราคาไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อยแต่พวกเราก็กดซื้อกันแบบไม่คิดด้วยซ้ำ ต้องถามตัวเองกันแล้วล่ะครับว่าสูญเสียกันไปเท่าไหร่กับคำว่าของมันต้องมี อย่าลืมว่าบางคนก็เป็นเจ้าแม่แฟชั่นแห่งยุค ตัวละครไม่สวยก็รู้สึกไม่มีแรงจับเลเวล ต้องจัดเต็มชุดแฟชั่นซะหน่อย ชุดแฟชั่นเซตหนึ่งเนี่ยก็ราคาเกือบพัน บางเกมก็ขยันเอามาเข้ามาทุกอาทิตย์ นี่ยังไม่นับ ดี แอล ซี ในอนาคตของบางเกมที่กำลังจะเข้ามาอีก พวกเราก็ซื้อตัดบัตรกันแบบไม่คิดอะไร รู้สึกเหมือนมีอะไรเข้าสิง รู้ตัวอีกทีเงินก็ลอยหายไปซะแล้ว อย่างนี่ยังไม่นับเกมกาชาเกมหมาที่รักในดวงใจของใครหลายคนอีก อัตราการเติมของพี่ไทยเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปหลายเท่า ตัดบัตรกันเป็นว่าเล่น เงินไหลเข้าออกจากบัญชีเป็นน้ำ เอาแต่จ้องว่าจะได้ตัวที่อยากได้ไหม จะหลุดเรทหรือเปล่า นี่พวกเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย เอาจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะ เพราะงั้นเลิกได้ก็เลิก เก็บเงินไว้กินข้าวบ้างนะเว้ย ตอนแรกบอกสายฟรีไม่มีปัญหา แต่ไปๆมาๆเงินลอยหายไปเป็นหมื่น พวกเราก็เติมเกมกันแบบนี้ปกติ เอ๊ะ หรือไม่ปกติกันนะ ไอเราก็นึกว่าชาติอื่นเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ที่ไหนได้ในโซนนี้พวกเราดันยืนหนึ่งซะอย่างนั้น ซึ่งพอข่าวนี้ได้ถูกแชร์ออกไปสู่สายตาเกมเมอร์ชาวไทย หลายคนก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ บางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น และแชร์ประสบการณ์ของตัวเองกันอย่างเมามัน บางคนก็บอกว่าของมันแน่อยู่แล้ว เรียกได้ว่าภูมิใจในผลงานกันมากๆ บางคนก็ออกมาบอกว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะขนาดเกมเกาหลีมือถือที่เพิ่งเปิดตัวมาได้แค่ สามถึงสี่ วัน พี่สตรีมเมอร์คนไทยช่องหนึ่งก็เติมเงินไปแล้วราวๆเกือบจะ สิบ ล้านบาท แถมยังมีบอกอีกว่านี่แค่คนคนเดียวนะ เพราะยังมีคนอื่นที่เติมกันหลักแสนกันหลักล้าน โอ้โห เติมเกมกันโหดจริง
ถ้าจะเอาใกล้ตัวสักหน่อยก็ไม่ต้องมองไปไหนไกล เพราะพวกเรายังมียอดเกมสุดตึงที่ผู้เล่นพร้อมใจกันเติมแบบไม่คิดชีวิต อย่างเช่น Free Fire Roblox และก็ อาร์ โอ วี ยกตัวอย่างง่ายๆ แค่เกม Free Fire อันที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุด ก็คือถ้าปักธงที่อันหนึ่งอย่างต่ำก็ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเข้าไปแล้ว นอกจากนี้ไอเกมพวกนี้ก็ยังขยันเอาของใหม่เข้ามาแทบจะทุกอาทิตย์ ไหนจะ skin ยิบย่อย ไม่ว่าจะเกม Roblox หรือว่า อาร์ โอ วี ก็ตาม ราคาแต่ละชิ้นก็ไม่ใช่น้อยๆ แต่พวกเราก็ยังเติมซื้อแบบไม่คิดอะไร ทำไงได้ ของมันต้องมีจริงๆนั่นแหละ จะพูดว่าเป็นทาสการตลาดก็ไม่ค่อยเกินจริงเลยละฮะ แถมก่อนหน้านี้พ่อใหญ่คิม หรือก็คือคิมแดดดี้แห่งกิลไฟไทยแลนด์ก็ได้เติมเงินจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เปิดจนได้สัตว์แดงเพียงหนึ่งเดียวในเกม Night Crow ซึ่งหมดเงินไปมากมาย เพื่อให้ได้สัตว์ตัวนี้มูลค่า สาม ล้านบาทมาครอบครอง สุดขนาดนี้ใครจะสู้ล่ะครับ แต่เชื่อเถอะผมว่ายังไปสุดได้มากกว่านี้อีก คนไทยอย่างเราไม่แพ้ชาติไหนในโลกอยู่แล้ว เรื่องเติมเกม
บ้างก็ออกมาบอกว่าชาติอื่นน่ะหลบไป ถึงแม้รายได้พวกข้าจะต่ำกว่ามาตรฐาน แต่รายจ่ายของพวกกูน่ะก็สูงที่สุดเลยนะเว้ย บางคนก็ออกพูดว่าก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เงินเดือนเฉลี่ยเดือนหนึ่งแค่เกมเกมเดียวก็กินไปแล้วตั้งไม่รู้เท่าไหร่ บ้านเขาทำงานหนึ่งวันซื้อเกมได้ สามสี่ เกม พวกเราทำงาน สาม วันถึงจะได้เกมระดับ Triple A มาสักเกมหนึ่ง แตกต่างกันสุดๆ เกมเมอร์ชาวไทยบางท่านที่พอได้เห็นข้อมูลพวกนี้ก็ออกพูดว่าเนี่ยรายจ่ายของพวกกูมันก็เยอะนะ ก็หัดทำเกมซับไทยเพิ่มบ้าง โดยเฉพาะ Dragon Dogma เนี่ย แฟนๆเกมเมอร์ชาวไทยก็เรียกร้อง ขอให้มีซับเกมไทยกันบ้าง บางส่วนก็บอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระหรอกนะ เพราะว่าตอนเด็กหลายคนน่าจะมีปมที่ผู้ปกครอง ห้ามเติมเกมและห้ามซื้อเกมกันเยอะ พอโตมาก็เริ่มมีเงินใช้ ก็เริ่มซื้อในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคนตอนเด็กเล่นเกมเถื่อนมาเยอะ พอโตขึ้นมามีงานทำก็เริ่มซื้อเกมพวกนั้นไถ่บาป แถมสมัยนี้เกมเมอร์ชาวไทยก็หันมาเล่นเกมแท้กันเยอะแล้ว มันก็ไม่แปลกเลยที่สถิติของพวกเราจะออกมายืนหนึ่งขนาดนี้ ดูอย่างพี่คนนี้เขาบอกว่าที่เติมเกมไปเนี่ยก็คือการซื้อความสุขแค่ชั่ววูบเท่านั้น แต่พอมาดูเงินในบัญชีทีก็วูบหนักกว่าเดิมอีก บางคนก็ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าต่อให้พวกเราสนับสนุนและใช้เงินจ่ายแบบเกมมากเท่าไหร่ สุดท้ายบริษัทเกมพวกนี้ก็เลยตั้งเป็นสำนักงานที่ประเทศอื่นอย่างฟิลิปปินส์มากกว่าอยู่ดี ซึ่งเขาคิดว่าเหตุผลหลักส่วนหนึ่งก็คือบ้านเราจำกัดเรื่องความคิดสร้างสรรค์มากเกินไป รวมไปถึงเรื่องการเมืองไทยที่พิสดารเต็มไปหมดด้วยอภินิหารต่างๆ ตรงนี้หลายคนที่ได้อ่านก็คิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว ทีนี้มาดูในฝั่งของชาวต่างชาติกันบ้าง ยกตัวอย่างพี่คนนี้ที่ออกตัวว่าเป็นชาวสิงคโปร์ก็ได้ออกบอกว่าน่าเสียดายที่ประเทศพวกเราเนี่ยไม่ได้สนใจการซื้อเกมสักเท่าไหร่ เพราะมีชุดความคิดเก่าๆที่ว่าจะซื้อเกมไปทำไม ในเมื่อเราสามารถเล่นเกมเถื่อนได้ บางคนที่เห็นสถิติก็สงสัยว่าทำไมอินโดนีเซียถึงมีสถิติที่ต่ำมาก เพราะพี่แกเนี่ยคิดว่าแก๊งอินโดนีเซียเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้รายได้ไปกับการเล่นเกมมากที่สุดเหมือนกัน ซึ่งหลายคนก็ออกบอกว่าถึงสถิติอินโดจะต่ำกว่าเกณฑ์ไปนิดหน่อย แต่ก็ยังเป็นที่สามอยู่ดี บางส่วนก็ออกบอกว่าเพราะไอ้พวกวาฬในอินโดน่ะมันมีน้อยมากยังไงล่ะ มันก็ไม่แปลกที่อยู่อันดับเท่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจริงหรือเปล่า ชาวเน็ตอีกคนก็เข้ามาร่วมด้วยเหมือนกัน พี่แกออกมาบอกว่าในบราซิลเนี่ยพวกเราไม่ใช้เงินไปกับอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ เพราะทุกเกมมันมีค่าใช้จ่ายหนึ่งส่วนหกของค่าจ้างขั้นต่ำ เพราะแบบนั้นพวกเราก็เลยต้องละเมิดลิขสิทธิ์ทุกอย่างเท่าที่ทำได้ แถมเกมส่วนใหญ่ที่มีราคา ห้าสิบ เหรียญขึ้นไป พวกเขาก็ยังต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเป็นเรื่องยากที่จะอยากได้เกมสักเกมโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มสองเท่า ยังไงก็ตาม ชาวเน็ตบางคนที่ได้อ่านก็เข้ามาตอบในเชิงปั่นๆว่าในบราซิลเนี่ยแม่งไม่ใช่ซีสักหน่อย เขาก็แค่ให้ข้อมูล พี่แกอย่าพัดฟิลเขาแบบนั้นสิ สรุปแล้วอ้างอิงจากแค่เกมเมอร์ชาวไทยของเรา สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีกันแน่ และสถิติอันนี้เนี่ยมันวัดอะไรได้บ้าง ก็อยู่ที่เพื่อนจะคิดกันแล้วล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นที่เล่าให้ฟัง เสียหายกันไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าของมันต้องมี ก็สามารถมาแชร์กันไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ